สวัสดีครับเพื่อนๆ ภาษาญี่ปุ่นวันละนิดจิตแจ่มใสวันนี้เสนอตอนยาซาชินิฮงโกมาเรียนภาษาญี่ปุ่นกันเถอะบทเรียนสนทนาชาร์ปสิบห้าบอกจุดหมายปลายทางแก่คนขับแท็กซี่นะครับ ก็นี่ครับบทความหลักๆวันนี้ก็จะเป็นซารุโนะโอนเซ็งมาเดะโอเนไงชิมัสซารุโนะโอนเซ็งมาเดะโอเนไงชิมัสช่วยไปที่แหล่งน้ำแร่ร้อนลิงค่ะ ก็คือซารุคือลิง โอนเซ็งก็คือโอนเซ็งอะเนาะ น้ำร้อนบ่อน้ำร้อน มาเดะถึงโอเนไงชิมัสกะรุนา โอเค ไปดูบทความนะครับ ก็คงอารมณ์นั่งแท็กซี่แหละมั้งเนาะ มีย่าช่างภาพชาวจีนมาที่จังหวัดนางาโนะเพื่อถ่ายภาพแหล่งน้ำแร่ร้อนหรือออนเซ็งเนาะและกำลังนั่งแท็กซี่ไปที่สวนชื่อ จีโกคุดานิ จีโกคุดานิโอ้ยชื่อโหดมากเลย จีโกคุดานิ ยาเองโคเองทำไมชื่อยาวจังเนี่ย จีโกคุดานิ ยาเองโคเองอืมโอเค อ่าคนขับรถเขาบอกว่าโดจิระมาเดะโดจิระมาเดะคือคีย์ต้องปัดขึ้นนะเพราะมันเป็นคำถามโดจิระมาเดะไปที่ไหนครับมิยะก็บอกว่าซารุโนะโอนเซ็นมาเดะโอเนไงชิมัสช่วยไปที่แหล่งแร่น้ำร้อนค่ะนะครับมาเดะเนี่ยเป็นการบ่งบอกถึงว่าไปถึงสถานที่ข้างหน้ามาเดะครับกรณีนี้ก็คือไปออนเซ็งใช่ไหมก็ออนเซ็งมาเดะถึงออนเซ็งนะครับให้วากาลิมาชิตะ yes รับทราบแล้วこちらは初めてですかこちらは初めてですかก็คือมาที่นี่ครั้งแรกเหรอโคจิระก็คือทางนี้หรือว่าทิศนี้โคจิระความหมายของมันนะเนาะว่า初めてครั้งแรกですかเป็นคำถามก็คือครั้งแรกเหรอที่มาทางนี้ความหมายของเขาอะนะให้初めてですให้初めてですก็คือ yes 初めてคือครั้งแรก猿の写真を撮りに行きます。猿の写真を撮りに行きます。จะไปถ่ายรูปลิงค่ะซารุคือลิงโนะ写真คือรูปภาพ撮りにก็คือไปถ่าย行きますก็คือจะไปนะครับ คนขับรถก็เลยบอกว่าโซเดสกะอย่างนั้นเหรอโซเดสกะอย่างนั้นเหรอนะครับต้องคีย์ตับนะโซเดสกะอย่างนั้นเหรอครับเนาะถ้าปัดคีย์สูงมันจะกลายเป็นคำถามต้องระวังนะครับโซเดสกะอย่างนั้นหรอกเหรออย่างนั้นเหรอครับอย่างนั้นหรือมันจะกลายเป็นคำถามครับถ้าปัดคีย์สูงเนาะต้องเป็นคีย์ต่ำโซเดสกะอย่างนั้นเหรอครับอย่างนั้นนี่เองอะไรอย่างนี้นะ 今日は寒いから猿がたくさん温泉に入ってますよ。今日は寒いから寒いคืออะไรจำได้หรือยังคือหนาวนะครับเป็นคำคุณศัพท์อีเคยสอนแล้วเนาะ猿がたくさんたくさんเคยสอนแล้วนะครับก็คือเยอะแยะมากมาย温泉に入ってますよ入ってก็คือจงเข้าますよเป็นการบอกนะครับ今日は寒いからเนื่องจากวันนี้ค่อนข้างหนาว猿がたくさんลิงก็เลยหลายตัว温泉に入ってますよมันไปเข้าออนเซ็นกันนะครับรายการคำศัพท์วันนี้โดจิระโดจิระถ้าเป็นคำถามมันจะกลายเป็นว่าทางไหนทิศไหนมาจากไหนนะครับมันจะสื่อถึงทิศทางใดนะครับซารุซารุคือลิงออนเซ็นออนเซ็นก็คือนั่นแหละครับบ่อน้ำร้อนนะครับโอเนไกซึรุโอเนไกซึรุก็คือเป็นการขอขอรบกวนขอร้องอะไรอย่างนี้นะครับให้ก็คือ yes วาการุเข้าใจโคจิระที่นี่ทางนี้นะครับมันบอกถึงทิศทางเนาะฮาจิเมเตะครั้งแรก写真を撮るก็คือถ่ายรูปนะครับ行くไปそうですかอย่างนั้นเหรอ今日วันนี้寒いหนาวたくさんเยอะแยะมากมาย温泉に入るก็แช่น้ำร้อนหรือเข้าไปในน้ำร้อนบ่อน้ำร้อนนะครับสำนวนหลักนะครับก็จะเป็นตัวนี้猿の温泉までお願いしますช่วยไปที่แหล่งน้ำร้อนลิงก็คือ猿の温泉เป็นออนเซ็นของลิงมาเดะก็คือไปให้ถึงตรงที่พูดเมื่อกี้โอเนไงชิมัสกรุณาด้วยนะครับเมื่อจะบอกจุดหมายปลายทางไปให้บอกคนขับแท็กซี่ให้ทราบนะครับพูดว่าสถานที่มาเดะโอเนไงชิมัสอันนี้ตอนไปเที่ยวญี่ปุ่นได้ใช้นะจดไว้สถานที่ที่เราอยากจะไปแล้วตามด้วยมาเดะโอเนไงชิมัสคำว่ามาเดะนะครับเป็นคำช่วยแปลว่าถึงถึงไหนก็คือถึงสถานที่ณข้างหน้ามาเดะนะครับและบ่งชี้จุดหมายปลายทางนะครับสำนวนโอเนไงชิมัสเป็นรูปมัสของกริยานะครับโอเนไงสึรุแปลว่าขอรบกวนให้ช่วยโอเนไงชิมัสก็กรุณาช่วยฉันนะครับสำนวนที่ใช้ถามจุดหมายปลายทางเมื่อขึ้นรถแท็กซี่คนขับจะถามเราว่าโดจิระมาเดะเดสกะแปลว่าไปที่ไหนเหรอนะครับขอให้จดจำสำนวนนี้ไว้คำว่าโดจิระคือคำสุภาพของโดโค โดโกคือที่ไหนโดจิระก็คือที่ไหนในเวอร์ชันสุภาพจำไว้นะครับเป็นคำที่คนขับแท็กซี่ใช้พูดกันนะครับดังนั้นถ้าใครไปญี่ปุ่นขึ้นแท็กซี่เขาถามแบบนี้แหละเราก็ต้องตอบให้ได้นะครับก็คือสถานที่มาเดะโอเนไงชิมัสนะครับลองใช้ดูอ่าเราจะบอกว่าไปสนามบินเนาะมีเครื่องบินใช่ไหมขึ้นแท็กซี่ปุ๊บเขาก็จะถามว่าโดจิระมาเดะเดสกะโดจิระมาเดะเดสกะไปที่ไหนครับเราก็ตอบว่าสถานที่มาเดะโอเนไงชิมัสคูโกมาเดะโอเนไงชิมัสคูโกก็คือสนามบินมาเดะก็ถึงโอเนไงชิมัสขอความกรุณานะครับมาดูซิทำได้ไหมนะช่วยไปที่โตเกียวสกายทรีโตเกียวสกายทรีก็คือตัวแบบนี้เนี่ยเนี่ยสูงๆนะครับเขาเรียกโตเกียวสกายทรีภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่าโตเกียวสกายทรีโตเกียวสกายทรีโอเคไหมครับหนึ่ง สอง สามเราต้องพูดยังไงให้คนขับรถพาเราไปหนึ่งโตเกียวสกายทรีからお願いしますโตเกียวสกายทรีまでお願いしますまでお願いしますโตเกียวสกายทรีอ่ะตอบข้อไหนระหว่างข้อหนึ่งข้อสองและข้อสามติ๊กตอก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 ตอบข้อไหนดีครับไหนแอบดูคอมเมนต์สิคอมเมนต์ตอบอะไรกันบ้างเนี่ยอ่าตอบข้อสองนะครับโตเกียวสกายทรีมาเดะโอเนไงชิมัสนะครับลองพูดประโยคภาษาญี่ปุ่นโดยใช้คำศัพท์ดังต่อไปนี้ช่วยไปที่จุดๆๆครับค่ะจุดๆๆมาเดะโอเนไงชิมัสนะครับถ้าเราจะบอกว่าอยากไปที่โรงแรมตรงนี้นะครับก็คือโรงแรมนี้ญี่ปุ่นก็จะเป็นโคโนะโฮเทลโคโนะก็คือนี่โฮเทลก็คือ hotel คือโรงแรมนะครับกรณีนี้เราก็จะพูดว่าโคโนะโฮเทลมาเดะโอเนไงชิมัสโคโนะโฮเทลมาเดะโอเนไงชิมัสนะครับอ่าอีกคำหนึ่งสถานีโยโกฮามะโอ้ใกล้บ้านพี่ริวเลยเนี่ยพี่ริวจะอยู่ใกล้ๆโยโกฮามะนะครับเป็นสถานที่เที่ยวของพี่ริวเลยนั่นเนี่ยสถานีโยโกฮามะก็จะเป็นโยโกฮามะเอกิโยโกฮามะเอกินะครับก็ต้องพูดว่าโยโกฮามะเอกิมาเดะโอเนไงชิมัสโยโกฮามะเอกิมาเดะโอเนไงชิมัสนะครับโยโกฮามะก็เป็นที่เที่ยวเนาะ คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องโอเนไงชิมัสโอเค วิธีใช้โอเนไงชิมัสนะครับ ช่วยเช็คเอาท์ด้วยครับเช็คเอาท์โอเนไงชิมัสเช็คเอาท์โอเนไงชิมัสรบกวนขอกาแฟโคฮีโอเนไงชิมัสโคฮีโอเนไงชิมัสช่วยคิดเงินหรือเช็คบิลนะครับโอไคเคโอเนไงชิมัสโอไคเคโอเนไงชิมัสพูดแบบนี้นะครับคันจิวันนี้จะเป็นคุรุมะหรือรถยนต์นะครับมาดูกัน
The general term for a four-wheeled vehicle is kuruma, meaning car.
car คุรุมะนะครับ มุมข้อมูลวัฒนธรรมถุงความรู้คุณฮารุแท็กซี่ญี่ปุ่นอ่าแท็กซี่ญี่ปุ่นนะ สนามบินสถานีรถไฟโรงแรมและแหล่งท่องเที่ยวส่วนใหญ่มีท่ารถแท็กซี่ประตูหลังของแท็กซี่เป็นประตูอัตโนมัติคือเขาเปิดให้อัตโนมัตินะครับคนขับแท็กซี่จะควบคุมการเปิดปิดประตูนะครับค่าโดยสารแท็กซี่ในญี่ปุ่นจะแสดงด้วยมิเตอร์และผู้โดยสารไม่จำเป็นต้องให้ทิปแก่คนขับพอยต์มันอยู่ตรงนี้นะครับนี่ประตูก็จะเปิดแบบนี้เนาะในกรณีรถว่างป้ายไฟจะขึ้นข้อความเป็นตัวอักษรคันจิว่ารถว่างนะครับในเวลากลางคืนถ้าไฟบนหลังคารถติดอยู่หมายความว่ารถว่างก็คือข้างบนเนี้ยเขาก็จะมีไฟด้วยนะครับให้สังเกตที่ไฟเนาะอ่าตัวคันจิตัวนี้เมื่อวันเสาร์ก่อนเราเรียนไปแล้วไอ้ตัวไอ้ตัวนี้นี่เนี่ยที่ว่าว่างเปล่านะครับก็คือมีกรอบอยู่ข้างบนมองลงมาที่พื้นดินมันก็คือท้องฟ้านะครับแต่ความหมายอีกหนึ่งความหมายก็คือว่างเปล่าคือไม่มีอะไรนะครับไอ้ตัวนี้คือรถยนต์ก็ไม่มีอะไรมากครับก็มีตัวรถแล้วก็มีสองล้อแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวคันจิเราไปเรียนกันต่อในวันเสาร์เนาะก็จะเป็นแบบนี้ครับว่าเนาะยุคสมัยนี้เขาก็จะมีภาษาอังกฤษให้แล้วสมัยก่อนตอนพี่ริวอยู่ญี่ปุ่นนะมันไม่มีภาษาอังกฤษเลยแม้กระทั่งป้ายถนนป้ายชื่อเมืองแล้วก็ที่ทุกคนปวดหัวก็คือนั่งรถไฟแต่ก่อนเป็นญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะแต่ยุคนี้ก็คือเขาก็พัฒนาขึ้นมาเป็นภาษาอังกฤษเนาะเพราะว่าเขาเริ่มรับต่างชาติเข้าไปแล้วเนาะโอเควันนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการบอกจุดหมายปลายทางแก่คนขับแท็กซี่ตัวนี้เนี่ยได้ใช้แน่ๆอยากให้เพื่อนๆจดแล้วก็จำไว้นะครับเผื่อโควิดมันดีขึ้นแล้วเราไปเที่ยวญี่ปุ่นกันจะได้แบบสามารถพูดได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับกดถูกใจกดแชร์กด subscribe เหมือนเดิมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์ทักทายกันได้เนาะโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามกันนะครับเดี๋ยวมาตับบ๊ายบาย